ผู้ที่นะครับเนาะผู้หลวงนะครับ หรือ ก็เป็นแกนนำอยู่แล้วนะครับที่ว่า ส่วนมากผู้หลวงก็เป็นช่างนะครับบ้านพอเพียงนี่ ก็ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานนะครับเนาะเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยผู้พิการผู้ด้อยโอกาสเนี่ย ไปห้องน้ำไปสักโครกก็ดีใจนะครับเพราะว่า คนที่เป็นด้อยโอกาสพิการเนี่ยส่วนมากแข้งขาจะบดีนะครับถ้านั่งนั่งยองเนี่ย มันก็ลำบากนะครับอย่างเดียวนี้ ก็ แทบจะครบเหมือนกันนะครับแต่ว่าการขับเคลื่อนของ องค์กรชุมชนก็ไว้อยู่นะครับเพราะว่าจะได้หลายหลังอยู่ มันกับผู้น้ำก็น้อยๆนะครับ เพราะคุณต้องเป็นเจ้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อย่างน้อยๆก็ ไม่แรงหรือว่าอย่างก็ต้องไปดูแลนะครับอย่างอาหารอย่างเนาะให้กำลังใจให้ชาวบ้านด้วย นะครับและส่วนมาก อย่างคนหลวงบ้านนะครับเราผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย เพิ่นก็ต้องถามเจ้าภาพก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคณะกรรมการเราไปญาติเพิ่น นะครับญาติเพิ่นเนี่ย แล้วเขาไปญาติเนี่ยโดนครับนะครับแต่เราต้องถามความ ชอบก่อนของผู้ด้อยโอกาสผู้อย่างนี้นะครับ ก็ สุดยอดครับเรื่อง ซ่อมแซมบ้านเนี่ยนะครับอย่าง ส่วนมาก ผู้สูงอายุเนี่ยจะขึ้นบันไดมาได้นะครับก็มีการอย่าง ด้านล่างนะครับเพราะว่า ผู้เฒ่าเนาะส่วนมากส่วนมากก็เป็นผู้เฒ่าและคนหนุ่มพิการด้วยนะครับอันนี้ต้อง ขอบคุณนะครับในนาม หัวหน้าตำบลนะครับเนาะครับขอบคุณจะละ
เอ่อ ได้
ครับผม
ค่ะขอเชิญเลยค่ะคุณสุริยาเชิญค่ะ
ครับก็ขอกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้านะครับเนาะแล้วก็เรียนไปทางท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับอ่าเรียนทางท่านผู้นำ สีถ้อยอาหารทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็เรียนทางท่านหัวหน้าส่วนตลอดจนถึงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชุมชนนะครับสีถ้อยอาหารนะครับถ้ามีบุคคลเหล่านี้นะครับบ้านพอเพียงของคุณอาอาจารย์มุกดานะครับเนาะนี่แหละครับ ท่านอาจารย์มุกดาเนี่ยถ้าแบบนี้เปิ้ลเขาจับได้บ้านพอเพียงนะครับ ท่านพยายามไปจีบ เงินในส่วนราชการมานะครับเนาะเนี่ยที่เขาได้บ้านพอเพียงแล้วว่าท่านอาจารย์มุกดาโดยจริงๆเลยนะครับเนาะอ่าในส่วนของ บ้านพอเพียงนะครับเนาะก็ ซ่อมบ้านทั้งซ่อมทั้งสร้างนะครับเนาะอ่าผู้สูงอายุ นะครับอย่างว่าประเดี๋ยวบ้านผู้สูงอายุมันเขาจะมีเยอะขึ้นแล้วนะครับเนาะจะรอดจนถึงผู้ด้อยโอกาส และกับผู้พิการนะครับเนาะอ่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะที่ตำบลสีถ้อยเขาได้ทำเนี่ย อ่าบ้านพอเพียงเขาได้ถึงอ่าตั้งแต่ปีหกศูนย์ถึงหกเจ็ดนะครับได้บ้านพอเพียงมาสี่สิบห้าหลังอบจสิบแปดหลังนะครับอบจแห่ง สี่หลังนะครับเนาะคือการซ่อมสร้างนะครับคืออย่าง นะครับอย่างท่านกำนันก็ได้เตือนไปแล้ว ถ้าแบบนี้ถ้าหน้าสีข้างห่างเขาเนี่ยนะครับจะเป็นไปไปได้การซ่อมแซมบ้านทุกครั้งนะครับจะมีคนหลวงผู้ช่วยตลอด พี่น้องชาวบ้านนะครับมาช่วยกันทำเป็นจิตอาสาซึ่งการซ่อมบ้านจะมามีการตอบแทนนะครับและตลอดจนถึงการอาหารบางครั้งเราต้องช่วยกันยกกระเป๋าตังค์ตัวเก่าทุกคนไปโดนแน่นะครับ แค่เข้าบาทต้องตกคนร้อยสองร้อยนะครับตลอดจนถึงสร้างบ้านบางคันเนี่ย ได้เงินมาสองหมื่นหรือว่าสี่หมื่นเนี่ย มันบอกว่าซ่อมบ้านแต่งบ้านข้างหลังเนี่ยต้องต้องได้เงินเยอะนะครับ ตามที่ไปเนี่ย ก็หมดละก็กำนันโดนฟัน ก็หลวงโดนห้าร้อยนะครับทอดกัน ถึงว่าสีถ้อยอาหารเขาช่วยกันยกช่วยกันสร้างช่วยกันซ่อมนะครับพอหลวงผู้ช่วย ข้างไหนเป็นช่างเชื่อมผู้เชื่อม ไปตอนแล้ว ไปมุงเลยนะครับเนี่ยคือ สีถ้อยข้าวหางของเขานะครับเนาะอ่าตลอดจนถึงเสริมเรื่องการทำฝ่ายชะลอน้ำนะครับเนาะ เขามีรางวัลเป็นการันตีมานะครับได้ถึงอันดับหนึ่งของประเทศ โดยอาจารย์พักการอ่าการพักพักการของอาจารย์มุกดาด้วยนะครับคือเขาทรงในนามของกองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบลสีถ้อยของเขานะครับส่งไประดับจังหวัดชนะจังหวัด มีใครไปไปเอารถผมไปไปแข่งระดับภาค มีรถไปไปรถผมไปไปถึงระดับประเทศครับไปสองคนไปพิเศษกัน เพิ่นจับเวลาเนาะอาจารย์เนาะ คือต้องรู้ตามภาพจับเวลาสิบนาที สิบนาทีเสร็จ ต้องมาถามต่อ เนี่ยเรื่องการทำฝ่ายชะลอน้ำต่อความผู้รักผู้ใหญ่มีไผ่สนก็มีไผ่สนที่ว่าทำผายเนี่ยหมาครับทิ้งไปทำผายทิ้งเนี่ยผายอย่างบนดอยรถเงี้ยเนี่ยทั้งลุมเนี่ยครับคำนี้เพิ่นว่าเข้าใจลึกซึ้งของชาวอาชาพระราชาเขา คุณทำฝายไว้ข้างบนคุณได้น้ำกินน้ำใช้คุณทำฝายไว้ข้างล่างคุณได้หินได้ตะกอนไปพอเลยครับถ้าไปเนี่ยฝายชาวเราหน้าตำบลนะ ไปแปลงฝายไว้ลุมมาแล้วหินเต็มนะครับ ลูกที่ล่างเนี่ยได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องช่วยทำฝายเป็นการลดน้ำลงดินชะลอความชุ่มของน้ำนะครับและก็เป็นการลดความแรงของน้ำเลยบริบทลำห้วยของเขาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นต้นน้ำหญิงไหลลงสู่หนองเลงซ้ายหนองเลงซ้ายสู่ลงกว้างนะครับเนี่ยโดยเฉพาะ ผมกับผมถือว่าเอาข้าวมาเจอแบบนี้เล่าหน้าเขาจะหน้าเหมือนใจนะครับ เนี่ยคือ บริบทของลำห้วยเราเดี๋ยวท่านคณะกรรมการจะได้ไปดูนะครับว่าลำห้วยของเขายาวขนาดไหนและสูงชันขนาดไหนนะครับเวลาฝนตกน้ำป่าไหลหลากมาลงมาตูมเยอะ ครับลูกหนึ่งท่วมได้วันเจ็ดเนี่ยนะครับท่วมนะครับอ่าตลอดจนถึงเอาทำฝ่ายชะลอน้ำตั้งแต่ปีหกศูนย์นะเนี่ย รางวัลอยู่นี่ครับเนาะ เอาทำฝ่าย นะครับน้ำมาถึงชะลอความความแรงของน้ำเดี๋ยวนี้น้ำท่วมและกับมีสระมีน้ำบ่อน้ำบ่อแบบแห้งครับเดี๋ยวนี้แล้วพอกินพอใจสำหรับผลผลิตเขาเนี่ยมันคงทางการเกษตรตามจำเป็นจำเป็น นะครับอันนี้เป็นการกดน้ำลงดินนะครับคือมันน้ำบ่อมีน้ำนะครับเนาะ สระกับมีน้ำ พอกินพอใจนะครับผมอ่าก็คงจะไม่มาเองนะครับทั้งกองกับที่ข้างและให้รู้นะนะครับก็ ตั้งใจสร้างหัวใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนขอบคุณครับ
ยินดีเจ้า เจ้าพระอุปถัมภ์ที่อู้กันเลย บางสิ่งเนี่ยหมู่เฮาเนี่ยนะเวลาเราทำงานนะเจ้านะหลายครั้งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพัฒนาของเราเฮาว่า ถ้าพัฒนาของคอของยาที่นั่นแต่งานชีวิตของพี่น้องชาวบ้านมันต้องไปด้วยกันทั้งขบวนวันนี้เรามาอู้ถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงถึงการฟื้นฟูการ เขาเนี่ยการอะไรอย่างนี้เรื่องที่อู้กันฟังในขณะเดียวกันเมื่อเขาเนี่ยทำนะมันก็เป็นเรื่องที่นะ ไปถึงถึงฟังคำขวัญนั่นก็คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของหมู่เฮาเจ้าเฮาเนี่ยหมู่เฮามีการพัฒนาคือพัฒนาความเป็นจริงในการแต่ขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เฮามีเป็นความพยายาม เฮามองว่าคนของเราจะลุกขึ้นมาทำงานด้วยกันขณะเดียวกันสีถ้อยก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานด้วยกันก็หลวงเร่งเดียวจาก จากที่ของเรา เออก็ได้แต่ขณะเดียวกันปุ๊บนะชาวบ้านก็มีปัญหา เฮาก็เลยเอามาฮอมฮอมกันอันนี้คือการเชื่อมโยงจริงๆเลยนะเจ้ามันเป็นเครื่องมือที่แทนที่เขาจะนะเอ่อไปทำอย่างที่ส่วนตัวเขาไปทำอย่างที่ส่วนรวมโดยที่เขาบ่ได้เพราะว่านั่นเลยดีใจนะเจ้าที่มาสีถ้อยพอมาทุกครั้งเนี่ยเจ้านะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ปีแรกนะที่เขาเริ่มมองเขาหันความสำเร็จของพี่น้องชาวบ้านตลอดแล้วเขาก็เลยคิดว่า สิ่งแรกนะที่จะทำให้เขาบอกมาเจ้าแต่เขาก็ได้อู้ถึงนะเจ้าได้อู้ถึงถึงต้องการเพื่อจะให้ตอบคำถามเพื่อเพิ่มคะแนนให้เขาว่านะว่าของเขานะเจ้า แล้วหมู่เฮาก็มาหันคุณค่าในสิ่งที่เขาเจ้าได้ทำมันเป็นคุณค่าที่มันแตกต่างจากเอาเงินวัตถุเหตุใดนะเจ้า มันมันมันขายไปได้ไกลแล้วตอนนี้นะเจ้าสีถ้อยขายไปได้ไกลแล้วขายความอดทนความร่วมมือขายความงดงามต่างๆนานาของเราเจ้าส่งเสริมเฮาทุกท่านเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้า นอกจากนี้ก็ท่านอาจารย์แพทย์ที่ เอ่อ หัวหน้าส่วน ทุกท่านนะเจ้าพอดี พอฟัง ทางต่อไปแล้วก็ ในตำบลเปิ้นได้อู้ไปถามเมื่อกี้แต่เจ้าก็ได้ยินเรื่องเรื่องแผนการบูรณะแผนเจ้าใครฮู้ว่าเนี่ยกิจกรรมแต่กิจกรรมเนี่ยมีกิจกรรมบูรณาการเมืองไทยวิทยุกิจกรรมมีกิจกรรมเนี่ยเจ้าบอกฮู้ว่าฟังอะหยังพ่องนี่นะเจ้าเจ้าขอสักสองกิจกรรมนะเจ้าเนาะที่เด่นๆนะเจ้าเจ้าขอบคุณค่ะ
ครับกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทั้งสองรูปนะครับเรียนท่านปลัดอาวุโสหัวหน้าราชการทุกท่านนะครับรวมถึงเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับก็ ในเรื่องของแพนะครับก็ ก็กล่าวนะครับเพิ่มเติมอ้างอิงถึงที่มาที่ไปนะครับของแผนต่างๆนะครับในเชิงของการนำวิถีของตำบลศรีถ้อยนะครับก็เริ่มแรกนะครับเกิดจาก ปัญหาของชาวบ้านนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับแล้วก็จากข้อมูลของจปทนะครับแล้วก็กชชสคนะครับก็ได้พบปัญหาในเรื่องของเกษตรกรรมในเรื่องของการปลูกพืชผักนะครับและก็ ผลผลิตของเกษตรกรนะครับ ทั้งสิบสามหมู่บ้านขาด ตลาดนะครับที่จะมารองรับในการจำหน่ายสินค้านะครับดังนั้นแล้วนะครับ ก็เลยมีการประชุมประชาคมนะครับของ ผู้นำนะครับในระดับตำบลนะครับ โดยผู้นำชุมชนนะครับภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับรวมถึงส่วนราชการนะครับได้มีประชุมประชาคมนะครับ วางแผนร่วมกันนะครับโดยคำนึงถึงปัญหาและความต้องการของชาวบ้านนะครับทั้งสิบสามหมู่บ้านนะครับ ก็ เลยเกิดของเป็นการนำวิถีของดีตำบลศรีถ้อยนะครับดังที่ท่านได้ชมนะครับก็คือเป็นหนึ่งแผนงานนะครับในการแก้ปัญหาในเรื่องของพืชผักผลไม้ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ แล้วก็ ทางชุมชนนะครับของตำบลศรีถ้อยนะครับก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ ก็ได้พัฒนานะครับรวมถึง ได้มีการบูรณาการแผนร่วมกับส่วนราชการต่างๆนะครับและก็ภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับก็ได้วางนะครับ แผนการพัฒนาไว้สามระดับนะครับระดับที่หนึ่งก็คือแผนที่ เราสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับก็พวกเรานะครับชาว ของเราของผู้นำผู้นำชุมชนนะครับและก็ภาคีเครือข่ายในส่วนต่างๆนะครับ แผนตรงไหนที่เราสามารถทำได้เราก็ทำกันเองนะครับคือระดับที่หนึ่งก็อย่างเช่นการนำวิถีนะครับ ที่ทุกท่านได้รับชมทางวิดีทัศน์วิดีโอนะครับ ระดับที่สองก็คือแผนที่ต้องใจงบประมาณบางส่วนนะครับก็ เอานะครับก็จะได้ขอความอนุเคราะห์นะครับไปยังภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุน ก็อย่างเช่นแผนงานในการสร้างฝายชะลอน้ำนะครับที่เราได้ทำบนดอยป่ากุเลาะและป่าแดงนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนนะครับก็ บริษัททีมซีเสงก็บริจาคเรื่องน้ำดื่มนะครับแล้วก็ ประปาก็ได้บริจาคในเรื่องของกระสอบเพื่อไปใช้ในการบรรจุดินและก็ปูนนะครับก็ได้รับบริจาคจากร้านวิชัยโลหะกิจนะครับที่มาช่วยนะครับเป็นเขาเรียกว่าภาคีเครือข่ายด้านของ เอกชนนะครับบริษัททางล่างต่างๆนะครับ ระดับที่สามก็คือ แผนที่ต้องใจงบประมาณเยอะนะครับและก็ต้องใจเขาเรียกว่าความรู้ความสามารถเฉพาะด้านนะครับ และก็ต้องมีเครื่องจักรในการดำเนินงานนะครับซึ่งในแผนตัวเนี้ย ภายในชุมชนนะก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับก็เลยจะต้องส่งแผนต่อนะครับคือหน่วยงานที่รับผิดชอบก็อย่างเช่นเทศบาลนะครับอำเภอหรืออบจที่เป็นมีความสามารถนะครับก็ ก็จะเป็นในเรื่องของแผนโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางนะครับที่ได้ทำไปนะครับก็สำหรับ ตัวผมนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอประมาณเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
เจ้าขอเสียงปรบมือให้แก่นะเจ้าและขอชื่นชมด้วยขอบคุณเจ้า
ครับผมขอขอแหมน้อยนะครับถ้าผมไม่จะพร้อมมารับนะครับ ครับผมปหลวงมุสิตนะครับท่านกรรมการทุกท่านครับขอเพิ่มเติมจากปหลวงโบเก้าตะกี้นะครับว่า อยากจะชี้ให้เห็นว่า สีถ้อยข้าวหารที่กำลังนั้นพูดถึงแล้วก็มาสู่ตำบลเข้มแข็งได้จะได้นะครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยสิ่งที่ก่อให้เกิดตำบลเข้มแข็งสีถ้อยขึ้นมาก็คือ ประเด็นปัญหาและความต้องการของประชาชนทั้งสิบสามหมู่บ้านนะครับเอามา อู้กันในภาพรวมของทั้งตำบลรอรอหลวมรวมแล้วก็สังเคราะห์แตกประเด็นออกไปนะครับ นำไปสู่การปฏิบัตินะครับเมื่อทุกหมู่บ้านนำไปปฏิบัติในของตนเองอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่า ด้านใดเป็นด้านใดแล้วนะครับก็มีแนวคิดที่ว่าแล้วเราจะทำจะไดให้ทุก ผลผลิตหรือว่าทุกผลงานที่เกิดจากแต่ละหมู่บ้านได้ทำเนี่ยเอามารวมกันเป็น จุดเดียวที่จะนำเสนอผลงานของเราก็เลย ก็เกิดเป็นตลาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยขึ้นที่ ท้องถิ่นทุกวันเสาร์นะครับ โดยในการดำเนินงานทั้งหมดของตลาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยเนี่ยเขาใช้กลไกสาม ห้า เจ็ดนะครับกลไกสาม ห้า เจ็ดเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่เป้าหมายความสำเร็จของเขานะครับประกอบด้วยสามแหล่ ก็คือรัฐบาล ที่สองก็คือ สามแรกคือรัฐบาลจังหวัดและก็หมู่บ้านโดยการบูรณาการแผนร่วมกันครับเอานโยบายรัฐบาลเป็นตัวเก้ารัฐบาลมีทิศทางในการบริหารงานในระดับประเทศใดจังหวัดมีแนวทางในการดำเนินงานจะใดและหมู่บ้านมีความต้องการจะใดเอามารวมกันนะครับก็เกิดเป็นการนำวิถีของนี้ตำบลศรีถ้อยนะครับสามแรกผ่านไปแล้วห้าต่อมานะครับ ห้าต่อมาเมื่อมีแผนมี วิธีการที่ดำเนินงานของการนำวิถีของนี้ตำบลศรีถ้อยแล้วเขาจะทำอย่างไรนะครับตัวต่อมาก็คือว่าหนึ่งนะครับเขาได้เชิญภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับมาร่วมกันทำ เอ็ม โอ ยู ขึ้นที่วัดศรีบุญชุมครับว่าเขาจะมีแนวทางในการดำเนินการวิถีแต่ละฝ่ายต้องทำไปได้หนึ่งสองสามสี่นะครับส่วนที่สองก็คือเอาแผนทุกระดับที่เป็นสมาชิกทุกชุมชนมาขายแต่ละชุมชนมีของดีอะไรมีอะไรที่ต้องมานำเสนอมาขายในการนี้นะครับอันนั้นที่สามการดำเนินการเนี่ยการไปในระยะหนึ่งแล้วมีการติดตามและประเมินผลเพื่อที่จะหาข้อบกพร่องปรับปรุงและแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อการมีความสมบูรณ์ขึ้นเพื่อหน้าซื่อหน้าเดินขึ้นนะครับต่อไปเมื่อได้ประสบการณ์เมื่อได้ สิ่งที่เป็นบทเรียนก็นำมาจัดการความรู้นะครับเอามารวมกันและจัดเป็นองค์ความรู้ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้การได้ขับเคลื่อนไปต่อไปนะครับและสุดท้ายเขาก็ได้รับการสื่อสารประชาสัมพันธ์โดยสื่อมวลชนที่เป็นท้องถิ่นสื่อท้องถิ่น อย่างเช่นคุณครูเนาะ ผู้ใช้เออแล้วก็เว็บเพจต่างๆของภาคอำเภอของภาคชุมชนเองนะครับที่ได้หาไปสักครู่นะครับหลังจากได้ใจห้ากลไกตัวนี้แล้ว ก็จะเชื่อมโยงไปถึงเจ็ดนะครับสามห้าแล้วก็เจ็ดนะครับการชุมชนนำวิถีของนี้แต่มันสุดท้ายจะเกิดขึ้นมาได้ถ้าขาดเจ็ดภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู นี่นะครับประกอบไปด้วยนะครับภาคราชการอันนี้ก็จะเป็นต้นคิดที่เราว่าเขาจะดำเนินการยังไงนะครับหลักๆก็คือพชนะครับเทศบาลนี้เป็นต้นนะครับต่อมาก็คือภาคเอกชนอย่างที่ บหลวงเก้าได้บอกนะครับการนำวิถีของเราได้แจ้งงบประมาณของภาคราชการฉะนั้นภาคเอกชนจะมีส่วนในการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆในการทำโต๊ะทำอะไรนั่น